ครับ เรียบร้อยครับพี่น้องจุกแล้ว เดี๋ยวรอดูผลงานสักครู่แล้วครับพี่น้อง ว่าจะไงโอเค ตอนนี้ก็ออกไปรออยู่ข้างนอกครับ โอเคครับ ครับพี่น้อง สวัสดีตอนเย็นๆครับผมพอดี เขาโทรมาบอกให้ไปดู รังต่อครับอยู่ กาทางหน้าครับ ก็เลยเดี๋ยวจะออกไปดูสักนิดครับว่ามันจะรังใหญ่ไหมถ้า พอเอาก็ ตอน ค่ำๆนี่แหละครับที่ได้ไปเอาแต่ว่าตอนนี้ไปดูก่อนครับว่ารังมัน ใหญ่ไหมแล้วก็มันอยู่ยังไงครับผมไป เดี๋ยวไปดูกันครับพี่น้อง โอเคครับ ครับพี่น้อง อยู่ในนุ่นเลย รังใหญ่อยู่ มีแต่แม่ ดีมีลำพวกเข้ามาทางปลาทางไอเนาะ นี่อย่างใหญ่เว้ย ดูพี่น้อง อยู่ในป่า ตอนคืนแหละค่อยมาว่ากัน โอ้นี่เล่ากูนี่ นี่ปาก ตัวรูใหญ่น่าจะอยู่ฝั่งนู่น คำแหละค่อยว่ากัน ครับพี่น้อง มาถึงแล้วครับนี่รังตัวนี่ แต่ว่า มันในนั้นครับพี่น้อง มันไม่ยอมเขารังหรือว่า อยู่ทางนอกเต็มเลย มีสองรูครับรูใหญ่ๆซะด้วย อืมกระเทือนนิดเดียวครับกระเทือนนิดเดียวออกเต็มเลย เดี๋ยวจะต้องใจเย็นๆครับพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวรอดูสักครู่แหละพี่น้อง ครับ เดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปครับผม ครับ เรียบร้อยครับพี่น้องจุกแล้ว เดี๋ยวรอดูผลงานสักครู่แล้วครับพี่น้อง ว่ายังไงโอเค ตอนนี้ก็ออกไปรออยู่ข้างนอกครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง รังใหญ่อยู่ สวยงามเลย
แม่ดูวิธีใหญ่
<laughs> กลัวจะเอาได้ จุกแล้ว เอาไม่อยู่ครับต้องชาพนากิจคือเก่า <laughs> ครับพี่น้อง สุดยอด หนอนตัวยังใหญ่เว้ย พอเป็นตัวลุ้มหนอหลัว หนอนตัวยังใหญ่ นี่ต้องกินหมูนี่ กินหมูนี่กินหมูที่ว่ามันเอมันปิดไว้ ครับถ้าไอ้หมูทางนอกมันในนั้น มันมีขี้มัน ต้องกินหมูนี่ หมูนางมัน หมูมันปิดไว้อันนี้อร่อย สวยงาม นี่ดูอ่ะ
นอนในมือหลวงไม่ใช่นอนนี่ดิ
อืม เอาสักถุงปุ๋ยห่อจะได้ไปบ้านไหนอ่ะ ไปไหนไม่ไปเนาะบินเข้าจมูกอีก
แม่จังนั้นก็เพกเพกอยู่ก็มี
อ้าวพี่น้องดู
หมูนี่เลยอร่อยเลย
โอ้เสียดายเนาะ ตัวใหญ่ โอ้ยนี่เดี๋ยวซุกเลยเลยนี่ตัวนี้
มุ้ย
ล้างน้ำ
ซุกเลยเลยดูอ่ะ
นี่ต้องล้างให้มันกินน่ะกินกินเลยเด่น
มันใหญ่โพด มันใหญ่โพดเนาะ
อืมซุกเลยแล้วนี่ อ่ะ เต็มเต็มดีอยู่ ตัว
มีแต่ล้างในปากเนี่ย
อืม ตัว กองนึกเถอะ
อันตรายนั่น
พี่น้องจะได้กลับบ้านแหละ จะได้ไปแกะดูกันกลับบ้าน โอเค สวยงามเลย ครับพี่น้อง ถึงบ้านเรียบร้อย สวยงามเดี๋ยวจะได้แกะแล้วครับแกะแล้วก็ลวกไว้ อันนี้ก็จะได้ไปแบ่งเจ้าของนาเขานะครับ แต่ว่าเขาให้ทำสำเร็จไปให้กิน เขาทำไม่เป็น โอเคครับผม สวยงาม รังใหญ่
มันก็ทำนี่
มันทำไอ้นั่นครับทำแบบสาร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 กัน
อืม
มันแบบทำเหมือนเหมือนเหมือน ตอหลุมน่ะ
อืม
ครับผม เมียยังใหญ่ตัวใหญ่ลูกตัวใหญ่
อืม
ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทางในก็คอยติดตามกันอีกทีหนึ่งเลยครับพี่น้อง ครับผมสวัสดีครับ
แล้วมาแกงแกงมี
สวยงามครับพี่น้อง
มีมันเผาแก
แกะเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง นี่ หม้อหนึ่งก็อีก ครึ่งกิโลก็รวมๆประมาณ สามกิโลแล้วครับพี่น้อง สวยสวยโอเคครับผม